เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวพสุดา ลักก่อง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งค่ะ ปัจจุบันรับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ เริ่มจากในส่วนของบริบทโรงเรียนนะคะ โรงเรียนวัดแก้วตั้งอยู่ที่ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เป็นเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ครูผู้สอนทั้งหมด สิบสี่ คน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียนค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหาการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านศึกษานิเทศก์ และคณะครูในสายชั้นเดียวกัน ครูในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จึงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และพบว่านักเรียนขาดความสนใจในการเรียน ขาดความกระตือรือร้น ขาดทักษะทางการคิด และคิดว่าวิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก จึงขาดแรงจูงใจในการเรียน และไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สู่การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังพบว่าหน่วยการเรียนรู้ที่มีคะแนนต่ำสุด คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องร่างกายของเราค่ะ จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น จึงนำไปสู่การแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ กระตุ้นการสนใจของนักเรียน ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ควบคู่กับการลงมือปฏิบัติ ค้นหา สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ หรือ ห้า อี ดังแผนการจัดการเรียนการสอน เรื่อง อาหารและสารอาหารค่ะ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง คือขั้นสร้างความสนใจ โดยเรานะคะจะนำเข้าสู่บทเรียน โดยให้นักเรียนเนี่ยทบทวนความรู้เดิม จากการให้ดูภาพการเจริญเติบโตของมนุษย์ เพื่อเชื่อมโยงไปยังปัจจัยที่ทำให้มนุษย์เกิดการเจริญเติบโต เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิด ความสนใจ อยากรู้ อยากเรียน และเชื่อมโยงไปสู่เนื้อหาที่จะเรียนในคาบเรียนนี้ค่ะ ต่อมาในขั้นที่สองนะคะเป็นขั้นสำรวจและค้นหา เป็นการทำความเข้าใจในประเด็นที่ศึกษา โดยครูจะแจกบัตรภาพอาหารให้นักเรียนคนละหนึ่งใบ หลังจากนั้นจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นห้ากลุ่ม ตามบัตรภาพที่นักเรียนได้รับค่ะ เมื่อแบ่งกลุ่มแล้วนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยทำการสืบค้นเรื่องหมู่อาหารและสารอาหาร จากใบความรู้ที่คุณครูได้แจกให้ ร่วมกับการศึกษาเพิ่มเติม จากหนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ จากนั้นให้นักเรียนช่วยกันสรุปและสร้างองค์ความรู้ โดยการจัดทำ Mind Mapping หมู่อาหารและประโยชน์ของสารอาหารค่ะ สำหรับขั้นที่สามนะคะคือขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ในขั้นนี้นะคะจะเป็นการนำข้อมูลที่ได้ศึกษามาวิเคราะห์สรุปและนำเสนอ โดยครูและนักเรียนนะคะจะร่วมกันสรุปและอภิปรายถึงประโยชน์ของสารอาหารประเภทต่างๆค่ะ ต่อมาในขั้นที่สี่นะคะคือขั้นขยายความรู้ ซึ่งเรานะคะจะให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นจากภาพอาหารที่คุณครูได้นำมาเป็นคำถาม เพื่อขยายความเข้าใจ โดยจะมีการเสริมแรงให้กับผู้เรียนที่ตอบถูกด้วยค่ะ ซึ่งจากการเรียนรู้ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะสามารถระบุสารอาหารและสามารถบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทได้ รวมไปถึงนักเรียนเนี่ยสามารถบอกได้อีกว่าหากขาดสารอาหารประเภทใดไปหรือว่าได้รับสารประเภทใดประเภทหนึ่งมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลเสียอย่างไรต่อร่างกาย ถือว่าจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนได้เชื่อมโยงความรู้และปรับประยุกต์ใช้ความรู้กับให้เข้ากับชีวิตประจำวัน นำความรู้ไปใช้ได้จริงค่ะ สำหรับขั้นที่ห้านะคะคือขั้นตรวจสอบผล ขั้นนี้นะคะจะเป็นขั้นของการประเมินการเรียนรู้หลังจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยการประเมินผลจากการทำกิจกรรม การสร้าง Mind Mapping การทำใบงานของนักเรียน และจากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนระหว่างการจัดการเรียนรู้ค่ะ จากการที่ดิฉันได้นำเอาวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้หรือ ห้า อี มาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องอาหารและสารอาหาร ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อพัฒนานักเรียนนะคะ พบว่านักเรียนสามารถระบุสารอาหาร และบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทได้ นักเรียนเกิดทักษะในการสร้างองค์ความรู้จากการร่วมกันศึกษาและนำเสนอข้อมูลจากการสืบค้นได้ อีกทั้งนะคะนักเรียนยังมีการใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน เกิดสมรรถนะที่สำคัญในด้านของการสื่อสารและการคิดอีกด้วย สุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้สละเวลาในการตรวจงานและมอบข้อเสนอแนะที่จะนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนเพื่อพัฒนานักเรียนให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะดิฉันขอขอบคุณค่ะ